กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาตอบคำถามสุดฮิตสำหรับผู้ประกันตนที่ขึ้นทะเบียนรับเงินว่างงานอยู่นะครับซึ่งท่านเองก็อาจจะได้รับเงินยังไม่ครบตามจำนวนหรือตามงวดที่ตามสิทธิ์ของท่านนะครับแต่เผอิญว่าท่านบังเอิญได้งานทำก่อนแบบนี้เงินว่างงานที่ท่านขึ้นทะเบียนรับอยู่ยังจะได้รับต่อหรือไม่พร้อมแล้วเรามาชมผ่านคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันครับ สำหรับตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดูนะครับจากตัวอย่างที่ท่านเห็นบนสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าผู้ประกันตนท่านนี้ได้รับเงินว่างงานมาแล้วสองงวดนะครับนั่นก็คือ งวดที่หนึ่งนะครับที่สั่งจ่ายมาเมื่อวันที่สิบห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสามรับไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทอันนี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนงวดที่สองนะครับก็จ่ายมาที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับรับไปเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็รับเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็งวดที่สามเนี่ยกำลังจะรับอยู่อีกหนึ่งงวดนะครับแต่เผอิญได้งานทำแล้วนะครับสำหรับงวดที่สาม เราจะยังได้รับเงินในงวดที่สามอยู่ต่อหรือไม่สำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาอธิบายตามต่อไปนี้นะครับ สำหรับวิธีการคำนวณนะครับในงวดที่สามจากตัวอย่างที่เห็นนะครับผมจะกำหนดให้ สีฟ้าเนี่ยเท่ากับวันที่ว่างงานจริงนะครับ ส่วนสีเขียวคือวันที่ท่านได้งานทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายสีเหลืองเนี่ยคือวันที่นัดรายงานตัว จากตัวอย่างบนสไลด์ท่านจะเห็นว่าท่านมีวันทำงานนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด และมีวันว่างงานจริงเกิดขึ้นตามสีฟ้าเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่ง ยาวจนไปถึงวันที่สิบห้านะครับซึ่งท่านเนี่ยมีการว่างงานเกิดขึ้นแต่พอดีวันที่สิบหกเนี่ยท่านได้งานใหม่เกิดขึ้นนะครับก็ทำงานใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันที่นัดรายงานตัวแบบนี้ท่านจะได้รับเงินหรือไม่นะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยให้ท่านไปรายงานตัวตามที่เขานัดหมายตามปกตินะครับแต่ว่าให้กดรายงานตัวเป็นว่าได้งานทำแล้วนะครับ และดังนั้นในงวดที่สามเนี่ยท่านจะได้รับเงินว่างงานทั้งสิ้นจำนวนสิบห้าวันโดยคิดจากจำนวนวันที่ว่างงานจริงก็คือคิดตามวันที่ไฮไลท์สีฟ้าไว้ก็คือวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าดังนั้นเนี่ยเงินว่างงานก็จะตัดจ่ายให้ท่านที่สิบห้าวันนะครับและหากในรอบปีนั้นท่านมีการว่างงานอีกรอบท่านจะเหลือสิทธิ์ในการรับเงินว่างงานเหลือแค่เพียงสิบห้าวันเท่านั้นเพราะในปีนั้นท่านใช้สิทธิ์ว่างงานไปแล้วเจ็ดสิบห้าวันนะครับอย่างตัวอย่างการลาออกเนี่ยก็จะได้เก้าสิบวันต่อปีสิบห้าวันก็ดูจากวันที่สีเขียวที่ปรากฏนะครับนี่คือตัวอย่างวิธีคิดคำนวณง่ายๆจากกรณีที่ เรารับเงินว่างงานอยู่และก็ได้งานทำโดยที่ยังรับเงินว่างงานไม่ครบนั่นเองครับผมหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านหากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ